และนี่คือรายการ The Toilet Show นะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังชมอยู่ทาง New TV นะครับ และแน่นอนฮะช่วงนี้นะครับ เรียกว่าช่วงขี้ขี้ขี้โชว์ของเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับ โชว์ที่เราภูมิใจและนำเสนอเป็นโชว์การร้องเพลงครับ และการร้องเพลงนี้นะฮะ เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ ถ้าในวงการประกวดการร้องเพลง ตั้งแต่เล็กยันใหญ่สุดของประเทศไทย ไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ครับ เธอมีชื่อว่าว่านวันวาน รัชยาวีวีระสุทธิมาศครับ กับเพลง All About That Bass Bass Bass
Because you know I'm all about the bass, no trouble. I'm all about the bass, no trouble. I'm all about the bass, no trouble. I'm all about the bass, about the bass. Oh yeah, it's bleak, I ain't no size though, but I can shake it, shake it like I supposed to throw. I got the boom, boom, the other voices, all the right junk, all the right place. I see you magazine, rocking the Photoshop. You know that shit ain't real. Come on and make it stop. If you could be with beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. Jesus, fine like a little my booty to hold that night. You know I won't be no stick or feel it come burn me down. So if that's what you into, then go ahead and move, move along. Bring your beauty back. Go ahead and tell your skin the bitches there. I know you think you're bad, but I'm here to tell you, every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. Jesus, right like a little more booty to hold than night. You know I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Yeah, because you know I'm all about the bass, there's no trouble. I'm all about the bass, there's no trouble. I'm all about the bass, there's no trouble. I'm all about the bass, ooh, oh, yeah.
Yeah, yeah, yeah. ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ นี่นะฮะนี่คือน้องว่านวันวานของเรานั่นเองนะครับผมแขกรับเชิญ The Toilet ของเราวันนี้เธอเป็นสาว ที่เรียกว่าเกิดในเรื่องของเส้นทางการประกวดมาตลอดชีวิตเลย
แต่ก็ไม่ใช่ชนะตลอดนะพี่นะ
แต่ส่วนมากก็เรียกว่าเวทีใหญ่ๆที่ทุกคนรู้จักในประเทศไทย เธอเหยียบย่ำมาหมดแล้วนะฮะทำไมเกิดมาเป็นนักร้องประกวดเลยเหรอทำไมไม่ไปออกแผ่นอะไรให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
มันเหมือนแบบเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กส่วนใหญ่นะพี่แบบสมัยหนูคือพ่อแม่ดันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากเราก็ต้องเริ่มจากว่าอ่ะโอเคมีเวทีเราไปประกวดกันดีกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้คือเด็กมีความสามารถคือเราจะดังได้ง่ายเพราะว่ามีสื่ออะไรต่างๆคอยช่วยดันอยู่
อ๋อ อ๋อแต่เราต้องอาศัยใช้ประกวดเอาอย่างเดียวเลย
ใช่ใช้ดวง
ใช้ดวงอย่างเดียวแล้วปัจจุบันเนี่ยว่านทำอะไร
<laughs> ใช่ ก็
เรียนที่ไหนหรืออะไรยังไง
เพิ่งจบเพิ่งรับปริญญาเลยเมื่ออาทิตย์ก่อน
เหรอฮะที่ไหนครับ
ใช่ พระจอมเกล้าธนบุรีค่ะจบคณะสถาปัตย์ค่ะ
เนี่ย แล้วพอจบมาปุ๊บตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์สถาปนิกแต่ว่า
สถาปนิกด้วยร้องเพลงอยู่ด้วยนอกจากความสามารถของเธอแล้วครับเธอมีน้องสาวอีกคนหนึ่งครับเรียกว่าไม่แพ้พี่สาวเลยมีชื่อเสียงมากในโลกของโซเชียลมีเดียนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคนไลค์แล้วก็ตามวิวยอดวิวของเธอเนี่ยเกือบ3
<laughs> อาชีพหลักคือร้องเพลง
ล้านคนไปดูตัวนี้กันก่อนนะฮะ
เพียงแค่ คิดยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน
พบกับโบกี้น้องสาวของว่านวันวานเลยครับผม น้องโบกี้สาวของเธอฮะเชิญตรงนี้หน่อยเชิญตรงนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ
เชิญนะแหมเธอมาในขาวกระดำนี่เป็นน้องสาวกันแท้ๆเลยพี่น้อง
จริงๆแล้วมันควรจะเป็นพี่หนูมากกว่านะหน้ามันแก่เอา
บ้าหน้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
แก่
อ๋อเหรอคานตามกันมาเลยพี่แท้ๆเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ใช่
เรียนอยู่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะปีสอง
อ๋อเหรอภาควิชา
เรียนเกี่ยวกับ voice ค่ะ
แล้วเป็นพี่น้องกันทำไมครอบครัวนี้ร้องเพลงเพราะกันทั้งบ้านเลยหรืออะไร
เพราะว่าแม่ชอบค่ะคือคุณแม่เขาเป็นคือชอบร้องเพลงแต่ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะมา
หรือ อ๋อ หลบหลบซ่อนๆร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่ง่มีลูก
สนับสนุนใช่ลบซ่อนๆใช่ค่ะ ใช ใช่
ก็เลยเปิดเผยเลยสนับสนุนให้ลูกร้องเพลงเลย
เปิดเผยเลย ใช่ค่ะ
เอาละฮะวันนี้ครับสองพี่น้องแห่งตระกูลวีระสุทธิมาศนะครับจะมาโชว์เพลงคู่ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้มีโอกาสร้องเพลงคู่ด้วยกันบ่อยๆ
ใช่น้อยมาก
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเรามาชมโชว์ครับในเพลงที่ทั้งสองคนนี้เตรียมมาโชว์ให้กับรายการ The Toilet Show โดยเฉพาะครับผม
ที่ทุกคืนเป็นเช่นนี้ ต้องนอนกายนภา เกิดจากอะไรนะหรือ รู้ดีอยู่แก่ใจ ทั้งที่จบไปนานแล้วเลิกไปนานแล้วยัง ไม่ห้ามใจ ยังคิดถึงเธอคิดให้เหนื่อยใจ ไม่มีใครทำร้ายให้ใจสลายทุกอย่างเกิดเพราะฉันเองไม่มีใครข่มเหงให้เจ็บให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉันมันโง่เอง ที่ยังรักเธอโง่เองที่ยังฝังใจ ไม่เคยทำใจ จำอะไรที่ควรจะลืม เพราะฉันลืมยากเองจะไปโทษใคร ยากเองที่จะรักใครเลยต้องเดียวดายหลับตาไม่ลงอย่างนี้ เพราะเป็นคนแบบนี้ นิสัยไม่ดีแบบนี้ ถึงรักใคร ไม่ได้เลย ทั้งที่ตัวเองก็รู้ ไม่มีทางจะเริ่มใหม่ อย่ามัวไปคอยอะไร ที่เวลาอย่างนี้ เลิกบ้าเลิกอยู่กับความหลังหยุดเธอพอแล้วใจ พอสักทีไปรักเธอ รักให้เหนื่อยใจ ไม่มีใครทำร้ายให้ใจสลายทุกอย่างเกิดเพราะฉันเอง ไม่มีใครข่มเหงให้เจ็บให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉันมันโง่เองที่ยังรักเธอโง่เองที่ยังฝังใจ ไม่เคยทำใจ จำอะไรที่ควรจะลืมเพรา
ฉันลืมยากเองจะไปโทษใคร ยากเองที่จะรักใคร เลยต้องเดียวดายหลับตาไม่ลงอย่างนี้ เพราะเป็นคนแบบนี้ นิสัยไม่ดีแบบนี้ ฉันรักใคร ไม่ได้เลย เพราะฉันมันโง่เอง ที่ยังรักเธอ โง่เองที่ยังฝังใจ ไม่เคยจำใจ จำอะไรที่ควรจะลืมเพราะฉันลืมยากเองจะไปโทษใคร ยากเองที่จะรักใคร เลยต้องเดียวดายหลับตาไม่ลงอย่างนี้ เพราะเป็นคนแบบนี้ นิสัยไม่ดีแบบนี้ ฉันรักใคร ไม่ได้เลย